แปลกหน้าเนี่ยนะย่านเลยเด้
ย่านแล้ว
แม่เรา
หลอดบนนอกมือเดียวเดียว
ดึงมือจะไปบนอายุบ้านคือกัน ยังเห็นรถคอกมาเนี่ยคือมันรู้อยู่เด้
กูจะไปนี่แล้วใกล้ๆนี่ กลางกับยางนี่
ปลาปลาบอกได้หลายนี่ ปลาสลิด
กิโลเท่าไหร่ละชั่วโมงนี่
สี่บาทกว่า
บ่
ช่วงหนึ่งสิบเอ็ดบาทเนาะโอ้ยหัวละสองหมื่น
เจ้
อีกหนึ่ง งวดหนึ่ง
งวดหนึ่งงวดหนึ่งตัดไปสิ
เท่าละสองตัน ก็มือหน่อยแล้วมันแรงมันทำไมออก
นี่อีหลงลงลงอีหลงนี่
ลงลง
นี่หลง
ลง ลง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  สำนีมันไอ้บ่ไปดูแลดอก
นั่นนั่นนั่นเขาได้
ต้องเฮ็ดหมากละคำละคำแหมยำเปาะเปาะเปาะแหม คืออยากอยู่เด้แต่ว่ามันบ่มีแหมบอกสิดาแบบนั้นน่ะ
นี่ตรงไหนตรงหน้า
ก็เจ้ามาเฮ็ดอยู่ผมอยู่ทางมันละบ้าน เขาสวนเขายัง
แม่นอยู่แม่นอยู่อยู่บ้านก็เป็นแบบนี้ซุมื้อนี้
เขาสวนเขายังนี่เฮ็ด
เออ
มันก็ดีเด้ก็เจ้าใส่น้ำมันนี่เจาะ
อือๆ
เจาะเครื่องปั้นเอา
ไปมันอยู่กินคือจังปักใต้พุ่นเนาะ
กล้วยราคาแค่แสนเกิน
นี่หวะ
กล้วยงามก็เจ้า สองตัว เป็นแสนถึง
โอ
แสน้ถึง กินเลย
เอายัง ค่อยถึกบ่
ไม่ค่อยแม่ อืม แต่ที่รีบค่อยมันอ้วนครับ
อืมเป็นแม่
โอ้กล้วยงามเหรอวะ
อ้วนแล้ว
ไปผู้ใดนี่
นะใส่แล้ว เป็นแสนเลยนะ
เอ
ตัวนึง
อกล้วยจะมือแพงเลย
เออเป็นแสน
สวนผัก แคมคลองน้ำ
มึงจะไปซ่าเขามึงอ่ะอุตส่าห์หน้าไปให้มึงมองหน้า ที่มาหนองหานเนี่ย
แม่นแม่นแม่นเออแม่น
แม่นบ่ โอ้ยผักกระเจ้าคืองามแต่ว่า
เออเนาะ
ผักพริกไหม
เทียม
ดูนะ โอ้
เจน้ำเจฝุ่นเขางามแบบนี้ก็ได้
เออ คือปอดอะไรยังหน่อยนี่เด้อีแม่บอกไปหมดนี่ไปนั่งกินน้ำหมากนี่ <laughs> มากินเห็ดนี่
เออเออเออ
มือนว่ามึง
หวานดีเนาะยังเนาะ
มึงกินได้จังได๋ ว่ามันแห้งมากแล้วมันสุกมันหวานเนาะ
หวานดีเลียหวานดีเลียที่
เออ ปืนว่าโอ้ยหากแตกหากแตนไปกินคืออมแล้วของที่ห้องนั่งกิน
น้ำหอมนี่
โอ้ต้นมะพริก
กินค่าตัวน้ำหอม
อืม
มีมะพริกมีมะเขือ
ค่าที่กระจกง่าย
เพิ่นบอกให้ไปเก็บผัก ไม่มานั่งกินนี่หมดแล้วก็กลับบ้าน
เจ้าความโพสต์เลย พอดียาม
อืมผู้ได้ยำผู้ได้ยำ อะไรนั่งเป็นขี่ขี่เหลา นี่เตาถ่าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านชาวชาวบ้าน
เอ่อเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
เฮ็ดบ่เป็นบ่ได้บ่ได้ได้ทานนี่
เด้
บ่บ่ติดพร้อมหมดแล้วเขาอ่ะ
ม่อนอะไร
อืม เจ้ามีสูตรของเจ้าอีกเด้อนี่สิว่าของง่ายแล้วเนี่ย
ตามครับ
เบี้ยมะพร้าว ขอทานหน่อยเด้อ เบี้ยเท่าไหร่เนี่ยขายกันเนี่ย
ต้นละห้าสิบจ้ะ
โอ้ห้าสิบ
อันต้นใหญ่ทั้งในอันนี้จุ่มหน่อยเดียวก็ มันต้นใหญ่
เอามาจากไหนเนี่ย
บ้านแพ้วจ้า
มันมันแพ้วโอ้
เป็นเพียบ้านแพ้ว
เอาไปแล้วเอาไปขายเอาไปขายเป็นตันเลย
การเรื่องนี้การ
แปดร้อยกว่าบาท กลายเป็นพันพันกว่า พันห้าสิบบาทพัน
ไม่วางขวดนึงกับพันสามสิบบาท
นี่
เดี๋ยวนี้มันลง
มันโล่งพร้อมจะเลือกพร้อมหมดเลย
เออ
เป็นหน่วยเนี่ยตีเฮาสิ
เออตีเนี่ยขั้นหน่อย
เออ
ตีเฮาอยู่แล้ว
แต่ย่านตะปูที่นี่เว้ย เบี้ยมือออกมาขีดลงอยู่เลย ย่านงัวดอกไปเหยียบเนาะ
ตะปูที่
งัวเจ้าของมันแห้งดื้อซะแล้วเบิ่ง
เออขั้นหมุนมาเป็นตะยานเนี่ยแหละครับ
มันบ่มีหญ้าใช่ไหมเสือเนี่ยมีหญ้ามันหมุนหมุนตลอดเลย
ไปเฮาเนี่ย ไปก่อน
ว่าแต่ใส่เนาะเนาะหน้าตาคุ้นๆเลยเนาะ
มาน้ำเดียว
คือรอแค่มือกลอง
คือรอแต่เนาะมือนี่เนาะ
มือกลองคือว่ารอ
ปทุมานาคี วิสุทธิเทวีปูเชมิตาติยามปิกายวาจาติตัง อาหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวีปูเชมิสาธุเอากล่าวว่ากันเด้อชัยยะชัยยะพุทโธ ชัยยะชัยยะธัมโม ชัยยะชัยยะสังโฆ ชัยยะชัยยะสัพพราชาพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่เปิดโชคเปิดลาภเปิดขุมทรัพย์เปิดบุญบารมีเปิดหน้าที่การงานเปิดความมั่งคั่งเปิดความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกแก่หลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ไปคุณ
ตายได้กล่องไทยเด้อบัดนี้
ไปยืนนั้น
ตัวมาเดือมาเดือยะ
โอ้ตรงนี้จักปีเนาะนี่เนาะคือหลายปีครับ
นาย
เนาะโอ้โห
เนี่ย เกิดไม่ก็มีเนาะนี่เนาะมีหมากบ่ฮึ
มีไลฟ์รีวิวบรรยากาศตอนเป็นโผล่บ่อน้ำจากติดแล้ว
ต้นมะเดื่อยักษ์
ช่วงนี้ก็อาจจะเห็น แต่ผมไม่มีไม่เห็น
อยู่นี่บ่ได้ดูน้ำเขาเจ้าบ่
บ่ได้จะ หมุดได้อยู่ เพิ่นบอก
เด้เขาเจ้าบอกว่า
พระเจ้ามาไหวจริงๆพระเจ้ามาเห็นบอกก็ได้สามสี่เที่ยวเลย
เด้ วาสนาเพิ่นเนาะ
ไม่มีใครบอก อืมเห็นแล้วก็ไปเลย บ่ได้กลับความที่เพิ่นบอกมาเป๊ะเลย
เด้ เป๊ะเลยดิ
ครับ
ได้ซื้อน้ำเขาเจ้าบ่บัดนี้
ได้ถึงวันละหมื่นอยู่นี่ล่ะ
เด้โอ้
พูดวันนึงย้ายตรงนี้ยืนอยู่หมองเจ้ายุ่นน่ะ
เออ
พูดเด้แปดสามห้าว่าซั่น
อยู่ภาคไหน
มือนี่ได้มันมันออก แต่ก่อนมุ้ยหมองว่างครับท้าแป้งเอาเหล็กนี่ล่ะ
อืม
มุ้ยหมองว่างเลยหาบักเดือ
นี่หรอ
ปานไปหาเห็ด
แต่ว่าเลขหนึ่งมันอยู่ไกลโพดเลยนะ
เคยมาเห็นบ่ตอนนั้น
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แป้งเต็มไปเบิดน่ะ
ก็จะอย่างนี้โอ้อีกบาง
คนนั่งตดโปดเปียดไป
จักปีก่อนบ่แม่นกัน
ปะ
สี่ห้าปีก่อนนั่น
ครับ ตอนนี้ผู้ว่าห้ามบ่ให้เขาหัวไปท้าแป้ง
แต่ว่าเลขหนึ่งมันอยู่หลัง
ไอ้เบิ้งเอาทั้งนอกเอาดวงไผดวงมัน
อยู่ไกลอยู่หั่นน่ะแต่ว่า
ตัด
มัน
ว่าเจ็ด
อยู่เด้เนาะ
สินะ
เจ็ดแล้วนะ
แม่น
เอากล้องมาติดพร้อม กันมีคุบผู้ก็ไปเขาก็เบิ้งอย่างนั้นบ่มานี่เลย
เออ
ปุ่นตัวหนึ่งปุ่นตัวหนึ่งอยู่ในป่า ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่ว่ากันผมบ่มาว่านั่งอยู่นี่ก็บ่ได้ญาติในซ้ำกล่อง เข้าไปคือเก่า
ไปที่เก่าเนาะ
ครับ
คือว่าคนอย่างใด
โอ้ก็ออกบนแล้ว
เออ
เนี่ย ผมได้สามสี่รอบเลย
เออ
รอบละหมื่นแล้ว
เออ
ไอ้น้ำเพิ่นเพิ่นบอก
โอ้ได้สองตัวแล้ว
อันนี้มันสิวนไปบ่อน้ำจากศิษย์แล้วออก
โอ้ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับไปเบิ่งเลขน้ำมันนั่นพุ่น หามมองนี้บ่อยท่าแป้งแล้วไปท่าน้ำมูลนั่น
<laughs> วันนี้หามแล้ว
น่าผมบอกแล้วเอาแป้งมาถูเอาแป้งมาถู
ท่าน้ำมูลเพิ่นบ่อยท่าจังหม่องแต่ผมน้ำล่างออกอยู่บ่เท่า
เออ เออ
ต้องฉีดยาไปล่างออก จัดนายให้
เห็นหมูท่ากับท่าเลยคนเนาะ
เห็นมูตากระท่าเลย
เออนี่
ผู้เพิ่นอันดื้อเพิ่นก็เอา ซื้อว่าเป็นกระป๋องเป็นกองเน็บไว้เผลอปั๊บต่อยปั๊บเลย
เป็นอะไรที่
โอ้ ความคิดของผมที่แรกว่าเป็นบึงอะนะแล้วก็มีเกาะตรงกลาง
ก็
บ่
มีตัวตั้งเขามาเขาเห็นอยู่เป็น
เจ้
ครับ
เป็นเออเป็นเป็นเป็นเออ
เป็นน้ำเนี่ย
บึงอ้อมข้างแล้ว
ปกติน้ำที่ท่วมเบิดมันมันนี่
แม่นแม่น
อ๋อ
น้ำเต็มไปเลยยามนี่
เจ้
ยามฝน
นี่เด้ นาคีคือนาคานาคาขึ้นมา
เจ้ โอ้บักเดือไหม
บักเดือกินได้
กินได้ป่ะเนี่ย เพิ่นให้กินอยู่บ่
บักเดือกินบ่ว่า
บักเดือเอ้ยบักเดือยังไงบักเดือกินตัวนี้
บ่แม่นบักเดืออันนี้ว่าเขากิน
กินได้นะบักเดือนี่
บักเดือนี่กินได้แต่ว่าคน
ถ้าบักเดือปองหน่วยใหญ่
กินบ่
ใบใบผลผลหน่วยใหญ่กว่านี้ หมากมันใหญ่กว่านี้
กินมดแดงทำไหม ลำคาญไหม
โอ้ประกูดได้เนี่ยประกูดนี่
หลายเพิ่นบ่ เออเลือบ่นี่มันแบตเตอรี่เบิดแบตเตอรี่สิเบิดบ่
ไอ้ไปได้สิหมด
เออ
ครับอืมสิหมดจะรุ่นนี่นี่เอาไปไว้จังหน่อย